ค่ะและลูกศิษย์ท่านที่สองป๋าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ พี่วัดนี่เราเรียกเขาพี่วัด
พี่วัดพี่วัด <laughs> พี่วัด
พี่วัดเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะที่เราเห็นมาเรียนอย่างสม่ำเสมอ
พี่วัด
ครับ
ต้องใช้คำว่ามาทุกวันนะป๋า
ใช่
เออ
เออ
เดี๋ยวก่อนพี่วัดมาเรียน นานหรือยัง
ตั้งแต่ปี59แล้วฮะ ปี
ปี
อืม
59
59
ครับ
ค่ะ
มาได้ยังไง
คืออย่างนี้ครั้งแรกเลยนี่ จริงๆผมรู้จักอาจารย์หมามานานมากแล้วตั้งแต่สมัยคุณเกษตรที่ทำ รายการอะไรเท่าแก่อะไรรุ่นนั้นแล้ว
อ่า โอเค
แม้ทั้งไปบ้านพระอาทิตย์นี่ผมก็ไปทุกๆครั้งอ่ะแต่นี่มาช่วงแต่เนื่องจากผมมีความรู้สึกว่าบ้านผมอยู่ไกลก็คือจริงๆก็ไม่มันอยู่สุขุมวิท
โอเค เออ
สุขุมวิทนี่มันมาเดินทางมาค่อนข้างจะไกลมาก
เออ
ก็เลยไม่ได้มา แล้วมาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่อาจารย์จัดอยู่ที่
อเมแลน
โรงแรมพรีเมียร์บาลานซ์เนี่ยปรากฏว่าผมไปได้ครั้งเดียวแล้วผมไม่กล้าไปอีกเลย
เพราะว่า
เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นคือเข้าใจว่าคงจะมีลูกศิษย์ไปเยอะฮะแล้วก็ ทุกคนเราก็จะต้องไปนั่งคือเรา
คนแน่นคนแน่น
แน่นน่ะเราต้องนั่งกับพื้นอ่ะ
แทบไม่มีที่นั่ง
เออ
ไม่
เลย
นั่งกับพื้นน่ะทุกครั้งทุกครั้งเลยผมแล้วทีนี้ผมทุกคน
เออ มาช้าอายุเยอะแล้ว
ขาอายุเยอะแล้วเข่านี่มันพับไม่ได้อย่างนั้นอ่ะ
เออ ไม่ดี มันไม่ได้ตามตังค์
<laughs> ครับ ก็เลยหยุดไปเลยหยุดไปมาตอนหลังก็ได้ข่าวเนี่ยว่า
อยู่ไปเลย โอ้ตอนอามาแลนด์นั้นปี54นะแล้วก็หยุดไปนานเหมือนกัน
นั่นน่ะ หยุดนานหยุดนานเลยเพราะว่า มันเป็นปัญหาเรื่องเข่าด้วย
เรื่อง
โอเค
ก็เลยไม่ได้มาแต่แล้วก็มาเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาก็มาเรียนที่นี่
ข่าว ค่ะ
อ่าพี่อะไร
แล้วพอ ประมาณนั่นน่ะประมาณปี5558 ครับ
ไม่แล้ว พี่เพื่อนพี่ชื่ออะไร
อ๋อพี่ชื่อลินฮะลิน
อ๋อคุณลินโอเค
นะ ทีนี้เขาก็
ชวน
ชวนทีนี้ผมก็ทีแรกผมก็ยังเฉยๆอยู่
เออ
แต่ที่พอเห็นวันนั้นก็มานี่ปรากฏเขาคล้องผ้าคาตะ
อื
ใจนี่อยาก
เออ
ม
ได้มากเลยผ้าคาตะ
อ๋อเออ
เนี่ยคือมันเป็นแรงจูงใจ
นี่เป็นแรงบันดาลใจ
ท่าน
อยากได้ผ้าคาตะ
อยากได้ผ้าคาตะอย่างเดียวเพราะมีความรู้สึก
อ่า
มันขลังเดียนะ
อ่า
พี่วัดทำงานอะไรอยู่คะถึง
ตอนนี้เกษียณแล้วครับ
อ๋อ
อ่าพี่เกษียณแล้ว
แต่
เกษียณ
อืม
แต่ก็มาเรียนตอนนั้นก็มาเรียนทุกวันแต่ก่อนอาจารย์สอนอังคารพฤหัส
ก็มา
ก็ยังมาช่วง
ทุกวัน
อ่าแล้วทีนี้มันบ้านย้ายเหรอหรือไม่ได้ย้าย
เย็น
มาตอนหลังนี่ก็ย้ายมาอยู่ที่รามอินทรา
อ๋อ
รามอินทรามันก็เลยใกล้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
ก็
รามอินทรานี่ก็ประมาณสัก20 กว่ากิโลอะไรเงี้ยมาก็โอเคก็มาทีนี้ก็มาเรียนก็
โอเค
ที่บ้านที่ผมย้ายมานี่เป็นบ้านจริงๆก็เป็นบ้านตัวเองนะแต่ว่าเป็นบ้านที่ต้องการให้ลูกชายอยู่
เออ
แต่ได้ลูกๆผมทุกคนเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยทุกคนทำงานอยู่ในข้างในหมดในเมืองหมดในกรุงแถวอะไร
เออ
สยามอะไรแถวเนี้ยฮะ
เออ
เราก็ไม่ยอมมา
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครยอมมาแล้วที่บ้านนี้ก็ปรากฏว่าถูก ถูกเขาเรียกถูกขโมย
บ่อย
บ่อยมากๆเลยประมาณ 3 ครั้งมั้ง
เออ
เอาแม้กระทั่งสายไฟอะไรพวกนี้แต่เอาตัดไปหมดเลย
เออ ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม
เป็นบ้านสร้างขึ้นเอง ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้ก็ลำบากหน่อย
นะก็เลยมาอยู่ที่นี่ก็
อยู่เฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านจนจริงๆผมอยู่คนเดียวแต่นี่บ้านที่ผมอยู่เนี่ยพอผมมาเรียนปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าบ้านนี่ มันผิดอย่างสิ้นเชิงเลย
เออทำไมเขาไม่อยากอยู่กัน
หนึ่งทำให้ลูกไม่อยากอยู่สองขโมยก็ขึ้น
<laughs> ครับ ขึ้นใช่ฮะ
มันส่งผลตามหลักฮวงจุ้ยที่เรียนไปจริงๆใช่ไหมคะ
มันส่งผลเลย
อ่า
แล้วทีนี้บ้านที่ว่าไม่ที่ว่ามันเป็นผิดเลยก็หลายๆอย่างก็คือบันไดลงรถก็ถึงไทจี
โอ
เออ
บัน้ไดขั้นหนึ่งก็โดนไทจี
เออ
ห้องน้ำก็โดนไทจีหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยรู้ว่ามันแก้ไม่ได้เลยแล้วก็ไอ้ทางมุมซับ ที่ว่าเป็นมุมซ้ายมุมขวานั่นแหละ มุมซ้ายก็กลาย ถ้าเราหันหน้าออกกลายเป็นมุมขวานะฮะ
เออ
มุมขวานี่เป็นครัว
เออ
มุมซ้ายเป็นประตูเข้าออกหลังบ้าน
เออ
รู้หมดอะ
สมบูรณ์แบบสมบูรณ์
ก็เลย
รู้หมด
เออ
ทำอะไรไม่ได้เลย
รู้หมดแต่ก็
เออ
ครับ
ยังอยู่อยู่
แต่ก็ต้องอยู่เพราะว่าต้องเฝ้าบ้าน
อันนี้อาจารย์เรียกว่าบ้านเกษียณ
<laughs>
บ้านสำหรับคนเกษียณอายุแล้วคือแบบไม่ได้อะไรก็อยู่ไปอย่างเงี้ยมันก็
ครับ นะ
อ่า
คือจริงๆอะบ้านทุกหลังแล้วมันอยู่ได้นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันรุ่งเรืองหรือมันส่งเสริมเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่มันเกษียณแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องการอะไรหวือหวามันก็ถามว่ามันก็โอเคแต่ว่าระวังนิดนึงมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่บ้านแบบเนี้ยนะ
นะ นะ
ถ้า ตรงกลางบ้านเนี่ย <coughs> มันแหว่งหรือว่ามันมีส้วมเนี่ยมันจะทำให้เสียหายอย่างแรกคือเสียหายเรื่องสุขภาพ
ครับ
อันนี้เรื่องสำคัญแล้วเราอายุไม่น้อยแล้ว
นะฮะ
ก็ปัญหามันก็จะกระทบเรื่องสุขภาพเป็นหลักไอ้เรื่องทรัพย์เรื่องอะไรนั้นอย่าว่าที่หลังก่อน
นะฮะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องพยายามทำหน้าบ้านลงวัดให้มันโล่งๆอย่าให้มันรกอย่าให้ต้นไม้ใหญ่มันขึ้นเพราะว่าหลายปีแล้วมั้งปลูก
ใช่มันก็ประมาณเกือบ จริงๆก็เกือบ20 ปีแต่ว่าแต่บ้านก็ยังถือเป็นยุค8เพราะว่าผมย้ายเข้ามาคือปลูกแล้วทิ้งไว้ไม่ได้อยู่เลยเพิ่งย้าย
เนี่ย ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อ
โอเค
ถึงขโมยถึงนี้ขึ้นมา3 ชั้น
เพิ่งย้ายเข้ามาให้มีพลังคนเข้ามาในช่วง
ครับ
มันก็เป็นยุคแปด
หลังปี 47
ใช่ครับ
ทีนี้อย่างนี้พอบ้านที่มันอายุเยอะๆปลูกนานๆเนี่ยปัญหาเนี่ยที่เหมือนท่านอาจารย์สอนเนี่ยเวลาพี่วัดไปเรียนก็ได้ยินบ่อยว่าบ้านมีอายุ3 ปี
ครับ
3 ปีแรกเนี่ยมันจะแสดงผลคือนอกเหนือจากพลังมันหมดแล้วเนี่ยสภาพแวดล้อมโดยรวมมันจะเปลี่ยนไป
ใช่ฮะ ใช่
ต้นไม้เราเคยปลูกไว้ใหม่ๆมันแค่นี้
อ่าใช่
3 ปีไปนู่นแล้วร่มมันเต็มบ้านเลยอย่างนี้
ครับใช่ ครับใช่ฮะ
มันก็ทำให้รอบบ้านเนี่ยเป็นหยิน
ครับ
ตรงนี้ต้องระวัง
อ่า
ทีนี้ถ้าไทจีมันไม่มีแล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็มีตั้งต้นแล้วว่ามันจะป่วย
อ่า
แต่ทีนี้ต้องมาดูลานหน้าบ้านถ้ายิ่งปล่อยให้ลานหน้าบ้านมีต้นไม้เยอะมีร่มเงาเยอะเกินไปอย่างนี้
ครับ
มันจะยิ่งส่งผลกระตุ้นให้สุขภาพเสีย
อ่า
และต้องเคลียร์บริเวณรอบบ้านให้สะอาดและโล่ง
ที่
นี่คือหลักการ
ที่พี่หลอนพูดดิถูกต้องเป๊ะเลยเป๊ะทุกอย่างเลย
แล้วพี่วัด เป๊ะทุกอย่าง เอาไปปรับมั่งไหมคะเรียนแล้วมีนำไปปรับบ้างไหมคะ
ก็เรียนนี่คือจริงๆพูดจริงๆตั้งได้แค่เหวินช่างอย่างเดียวนะฮะเพราะว่ามันมุมต่างๆมันกำแพงกำเพิงนี่มัน
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือบางทีมันไม่อำนวยไม่เอื้อ
ไม่สามารถตั้ง ไม่อำนวยให้ตั้งฮะ
อะไรกับอีกหลายๆ
คือ
ครับ
อย่าง
อันนี้มันก็น่าสนใจนะ
ใช่ไหม
แล้วลุงวัดมี เดี๋ยวเป็นลุงอย่างเงี้ย
เรียกลุงอีกแล้ว
เรียกพี่วัด
เรียกพี่ได้ไหม
<laughs>
แล้วพี่วัดมานั่งเรียนทำไมสนใจถึงต้องมานั่งทุกวัน
โอ้โหต้องเรียนมากๆเลยเพราะถ้าไม่เรียนนี่รู้สึกมันโอ้โหมันไม่ได้มันขาดอะไรไปอย่างคืออย่างนี้ฮะ คือผมนี่จะเน้นทฤษฎีเป็นหลักเลย
ครับ
คือแต่เดิมนี่ก็เคยซื้อหนังสืออาจารย์ไปอ่าน
ครับ
อ่านแล้วไม่รู้เรื่องอ่านยากมากเลยเข้าใจยากมากๆเลยแต่พอมานั่งเรียนปุ๊บนี่
เข้าใจเลย
เข้าใจเลยชัดเจนเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอเค
เออ ท่านอาจารย์สอนฟรีด้วย
อ่า
ห้องแอร์ห้องเรียนในห้องแอร์เย็นสบายนะทุกอย่างนี่
อ่า
ไม่มีผมว่าผมหาที่ไหนในโลกไม่ได้แล้ว
อ่า
ที่จะได้อย่างนี้จากท่านอาจารย์นะ
ได้
ทีนี้ก็ มันเรียนนี่แล้วปรากฏว่าโอเคเรารู้ว่าตำราเขาว่าอย่างนี้ทฤษฎีว่าอย่างนี้
อ่า
พอมาเรียนกับท่านอาจารย์มี case study อย่างเงี้ย
เออมันก็พิสูจน์ให้เห็น
มันก็เป๊ะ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 เลยที่อาจารย์ที่ว่าคนที่เชิญท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ย
ตรวจ ครับ
ว่ามีปัญหาเงี้ยปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ตรงตำราหมดเลย
อ่า
ว่าที่อาจารย์พูดตรงหมดทุกอย่างเลยมันสนุกฮะ
อ่า
เรียนแล้วสนุก
เนี่ยแล้วสนุกใช่ไหม
สนุกมากๆเลยครับ
นี่ก็เป็นเรื่องน่าสนใจของอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่า
อ๋อ ครับ
เรียนแล้วเพลิน
เรามีชมรม
อ่า
<laughs> อะไรนะคนรักฮวงจุ้ยเดี๋ยวจะไปเรียกไอ้เกือบไปแล้ว มาเรียนกันทุกวันนะก็นั่งกลุ่มเมาส์กันโอ้โห
อ่า อ่า
ถึงจะไม่ได้
ใช่ไหม
ทำฮวงจุ้ย
ทำเขาก็ทำตามนั่นแหละ
แต่เขาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
นั่นแหละ
มันคือทำให้มีความสุขใจมีความ
ใช่ครับ ครับ
มี
เพลิน
ครับ
อีกสองคนน่ะ เดี๋ยวหลังเชิญ มาทีไรปุ๊บนั่งห้องอาหารเลย
เออ
แกมีเรื่องคุยกันได้ทุกวัน เวลาเราไปเช้าๆเนี่ยไปถึงปุ๊บนั่งกินข้าวเลยแล้วสองมาละเดี๋ยวข่มกันไปข่มกันมาแล้วก็คุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง
ครับ
สรุปใช้พื้นที่ฟรีแอร์ฟรีเห็นหน้าอาจารย์
ฟรี โอ้มี
ฟรีฟรี
เออ
แล้วก็เอามาเป็นสมาคมคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้
ได้ความรู้
อืม
เอา ไม่บอกลูกหลานบ้างไหม
โอ้ คือผมคือมันอาจจะเป็นกงกรรมวงเกวียนก็ได้นะสมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ย
มันไม่ค่อย ผมก็ไม่เชื่อ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดเรื่องฮวงจุ้ยมาตั้งนานมากตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลย
เอา
เออ
ผมไม่เชื่ออย่างสิ้นเชิงเลย
เออ
ปรากฏตอนนี้ปรากฏว่า ลูกหลานไม่มีใครสนใจเลย
ใช่ใช่
โอ้โห
และแม้ทั้ง
คือเด็ก
ภรรยาหรืออะไรเนี่ยหรือพี่น้องนะไม่ได้ถึงพี่น้องด้วยอะไรก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ทำให้รู้ซึ้งถึงจิตใจพ่อแม่ตอนนั้น
<laughs> ใช่ครับ
ก็บอกแล้ว
ที่ท่านพยายามจะสอน
เออแบบแต่เราไม่
เออ
เราดูว่าเป็นเรื่องงมงายอะไรทำนองนั้นนะ
เออใช่ไหมแต่ว่ามันพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วแหละพี่ว่าก็ดูแล้วว่า
นะ แต่ว่าเรา
ของอาจารย์เนี่ยมันเหมือนหมอวินิจฉัยโรคคือถ้า
นะใช่
รู้สาเหตุว่าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเกิดแบบเนี้ย
ใช่
เราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุมันเราไม่มีมันก็จบ
ครับก็คือทุกวันนี้เรียนไปก็คือหนึ่งไอ้สิ่งที่ผิดที่พี่รอนบอกหรือพี่คุณตาโตบอกหรือแม้ทั้งทีมงานที่บอกเนี่ยเราก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นไม่ทำไม่ให้เกิดขึ้น
อ่า อ่า ไม่ทำ
เดี๋ยว
ครับ
ไอ้ที่ผิดแล้วก็ต้องปล่อยไป
พี่วั ดตามเพจด้วยป่ะ
อ๋อตามฮะ
ตามเพจฮวงจุ้ยด้วย
ตามครับ
เอาทันสมัยบางคนเขาบอกว่าเข้าเพจไม่เป็น
<laughs> อ่า
แต่นี่ก็คือยังมีการเข้าเฟซมีการเล่นเฟซใช้แล้วก็ติดตามดู
สมัยนี้ คนสมัยเนี้ยสบายมากๆเลยเพราะอะไรมีพี่
อืม
คุณตาโตพี่รอนเงี้ยแล้วก็แม้แต่คุณนัทหรือหลายๆ
อ่า
ค่ะ
หลายๆท่านนะ
บาง
มา มาแล้วก็มาบอกเราอยู่ในจอให้เราเห็นเลยทุกอย่างเนี่ย
อ่า
แหมเห็นไหม
ใช่
ผมว่ามัน
ป๋า คือสมัยก่อน พี่วัดพอรู้ใช่ไหมสมัยก่อนท่านอาจารย์นี่เป็นวิชาที่ทุกคนจะต้องมาเรียนด้วย
ใช่เมื่อก่อนเนี่ย
มาเรียน
ตัวเอง
ใช่
เองแล้วเราไม่ค่อยได้เปิดเผยไง
อืม
แต่ว่าช่วงหลังๆอาจารย์ก็เห็นว่าเออนะมันเทคโนโลยีมันก็อำนวยแล้วนะมันก็
ดีดีมากๆเลยฮะ
สอนหนึ่งคนกับสอนให้เผยแพร่มันก็รู้เท่ากันแต่ว่าอย่างที่บอกกันว่า
ครับ
บางทีเนี่ยไอ้เนี่ย Facebook เนี่ยมันไม่ใช่เรามีสมาชิก10,000
นะ
เวลาเราไลฟ์ปุ๊บมันจะแจ้งหมื่นคนมันไม่ได้แจ้งหมื่นนะ
ครับ
อืม
นะ
มันอาจจะสุ่มแจ้งแค่บางส่วนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งเวลาเราด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงเวลาก็อัปเดตนิดนึงว่าเอ้ย มีอะไรบ้างอย่างเนี้ยเราก็จะได้รู้ข่าวคราว
ใช่ครับถูกต้องเลยนี่ผมก็ทำตามที่พี่หลอนพูดอย่างนี้ทุกอย่างอะต้องพยายามจะติดตามความเคลื่อนไหวอะเพราะเราก็ไม่ได้คือเราก็ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ทำงานอยู่แล้วอะอยู่บ้าน
เออ นั่นแหละครับ
แต่
นะ
ก็เราก็ใช้เวลา
บางคนก็บอกว่าอยากให้ถ่ายทอดตอนที่ท่านอาจารย์สอนในห้องเรียนอันนี้ต้องเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึง
มันไม่ได้ ใช่
ครับ
ต้องสงวน
ใช่
เห็นเห็น
นิดนึงเพราะว่าเป็นวิชาที่จะให้เฉพาะ
ครับ
ผู้ที่ขวนขวายมานั่งเรียน
เออ แหมบางทีนะป้อนถึงปากแล้วยังต้องมาเอ
จะเคี้ยวกลืนด้วย
อนั่นแหละลำบาก แต่ก็ดีนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองอีกอันหนึ่งว่า เรียนได้ตลอดนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วก็ เขาเรียกยังไงอะ ความรู้อะรู้ดีกว่าไม่รู้
ครับ
ค่ะ
มันจะงมงายไม่งมงายอันนั้นมันคนที่ไม่รู้มันก็ปล่อยมันช่างมันไม่ต้องไปสนใจมัน
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราเรียนรู้คือเรารู้แล้วมันดีหรือไม่ดีเราเลือกได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำถูกไหมแต่ถ้าเราไม่รู้หาดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้มันก็ไม่มีวันรู้อยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้การเรียนหรือการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดมันยิ่ง เป็นคนเรียนมากเป็นคนฟังมากเป็นคน ขวนขวายมากมันก็ได้มากกว่าคนอื่นอันนี้ผมว่ามันเป็นโอกาสเราอะ
ครับใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้บังคับว่าคนนี้ต้องมาเรียนคนนี้ ควรจะมาเรียนนะแต่ที่ท่านอาจารย์พยายามสอนแล้ว
อ๋อ ครับ
ท่านอาจารย์ตั้งใจมาสอนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วต้องมาลงทุนมาสอนพวกเราอย่างเงี้ย
โอ้
จริงๆอาจารย์หยุดก็ได้แต่ว่าไม่ยอมหยุดก็เพราะว่า อาจารย์อยากจะให้
ใช่ใช่
มันเผยแพร่แล้วอย่างน้อยมีคนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจแล้วเอามันไปใช้
ใช่ ครับ ใช่ครับ
มันก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นชีวิตง่ายขึ้นอย่างนี้อันนี้เป็นความปรารถนาของท่านอาจารย์แล้ว
ครับ ครับ
นอกจากนั้นมันยังต้องมี ความเข้าใจบ้างเพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ดูแลฮวงจุ้ยบ้านเราเอง
ครับ
ไม่มีทีมงานไม่มีอาจารย์ไปดูให้ตลอดทุกเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราทำเป็น
ครับ
เราก็จะดูแลของเราได้
ครับ
แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงอีกหน่อยก็คือลูกหลาน คนรู้จักข้างเคียงอย่างเนี้ยเราแนะนำเขาได้ก็ ให้เขา ดีขึ้น
ครับ
นะนี่ก็ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ถูก
และคำอวยพรที่พี่วัดอยากได้จากท่านอาจารย์และท่านอาจารย์ก็ฝากมานะคะมีดังนี้
ครับ ครับ
ขอให้ สำเร็จสมหวังทุกประการ
เฮ้มาค่อยๆเฮ้เป็นเว็บเลย